มาแล้วค่ะทุกคนมาพบกับทัมโปโปะกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาเฉลยอ่าตัวเลขทั้งสิบหกตัวที่เราหากันไปในคลิปที่แล้วเนาะมาดูกันทุกคนว่า จะมีคนหากันเจอไหม ทุกคนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิมาดิทุกคนตัวเลขทั้งสิบหกตัวมันจะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ทุกคนก็ ระวังกันไว้หน่อยเด้อ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดผิดพูดผิดไม่ใช่ระวังกันไว้ โทษทีทุกคนพี่บวกกับศัตรูอยู่ แล้วจะบอกกับเพื่อนว่าระวังไว้ ก็คือมันจะมีตัวเล็กและตัวใหญ่ ทุกคนต้องหากันดีๆบางตัวพี่ก็แอบแอบมุมๆหน่อยมันถึงจะน่าตื่นเต้นไง ถ้าแบบตัวใหญ่โดดๆตรงๆเลยคนที่มาทีหลังจะได้หาอะไรล่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนต้องหากันดีๆนะและเน้นว่าพี่จะใช้ตัวหนังสือเป็นสีเหลืองตัวหนังสืออะไรล่ะตัวเลขอืมตัวเลขเป็นสีเหลืองนะคะจะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่อยู่กลางบ้างมุมบ้างบนบ้างซ้ายบ้างเออคละคละกันไปนะคะเพราะฉะนั้นดูกันดีๆเด้อส่วนคลิปนี้พี่ก็จะมีให้เล่นอีกเหมือนเดิมทุกคนเผื่อน้องๆคนไหนที่แบบอุ้ยพี่ได้แล้วว่าอีกนิดเดียวเองขาดแค่ตัวเดียวเองและเสียดายไงเรามีรอบแก้ตัวนะคะ <laughs> ไม่ใช่อะไรทุกคนเวลาได้เล่นอะไรแบบนี้แล้วมันสนุกพี่ก็สนุกถ้าพี่ได้เล่นนะเออมันตื่นเต้นไง และก็คือมัน ต่อให้เราเข้าช้าเราก็ยังมีโอกาสหาได้เพราะว่า มันไม่มีใครตาดีได้เร็วขนาดนั้นหรอกใช่ไหมล่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นหากันดีๆนะพี่จะทำเป็นตัวเล็กๆด้วยตัวใหญ่ๆด้วยบางตัวก็เห็นง่ายบางตัวก็เห็นยากนะคะมันก็ต้องมีซ่อนแอบกันบ้างใช่ไหมล่ะ โอเคเราก็พูดกันมาตั้งนานแล้วยังไม่เห็นศัตรูเลย จังหวะนี้เรา หาศัตรูดีกว่าทุกคน เดี๋ยวนะทุกคนเมื่อกี้พี่บอกทุกคนหรือยังว่าพี่จะเฉลย อ่าคำตอบอ่ะพี่จะเฉลยยังไงน่าจะยังไม่ได้บอกใช่ไหม <laughs> ขอโทษพี่ลืมพี่จะอาแปะไว้ข้างล่างคลิปนี้นะทุกคนนะทุกคนลองดูว่ามันใช่เหมือนที่ทุกคนหาเจอไหมเอ่ย โอเค <laughs> เดี๋ยวได้ตัดไปตอนที่เจอศัตรูแล้วจริงๆ อุ้ยนี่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 ทุกคนพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว โอ้ยเขาหลุดหรือเปล่า แหม อย่างนี้ก็หวานสิคะคิวฟรี <laughs> ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วนะคะและรู้สึกว่าเพื่อนเขาจะแค้นเรามั้ง ไหนอ่ะ เมื่อกี้ยังขึ้นอยู่เลยข้างบนโอ้ ว้าว ข้างบนเลยเหรออุ้ยตรงนั้นก็มีตรงนั้นก็มีตรงป้อมหรือเปล่า บ้านไม่ใช่ป้อมทุกคนแต่เป็นบ้านอุ้ยแล้วพี่ไม่มีสโคปไงประเด็นน่ะมันเล่นยาก อ่าไม่ใช่ไม่ใช่บนยอดทุกคนแต่เป็นบนนั้น เป็นไงเจ็บละสิเจ็บละสิน้อง โอ้ยไม่เจาะไอ้บอลไม่ได้และประเด็นคือพี่จะหนียังไงก่อน ถ้าศัตรูมาล้อมพี่นี่คือจบเลยนะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
คือจบเลยจริงๆอะตอนเนี้ย นู่นไง พูดยังไม่ทันได้ขาดคำตรงนั้นก็แวบๆ เออดาวดาวดาวเป็นไงล่ะไอ้น้อง
Double kill.
อุ้ยแบตหมดโอ้โหหัวเราะสะใจได้ไม่นานแบตหมดแล้ว ยอดนั้นใครอะคนหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่ และไอเตียวพี่ก็ขันด้วยไงประเด็นอยากออกคลิปไง เฮ้ยหลัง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 เนียนเนียนเนียนทุกคนเราเนียนไว้ เราเนียนไว้ ไม่มีใครเนียนเกินเราหรอก เขาน่าจะยิงไอ้คนที่อยู่ข้างบน ไม่กล้าถอยอะทุกคน ถอยตอนนี้นี่อันตรายต่อชีวิตแน่โอ้ my god เกมจะจบไวอะเปล่าเกมจะจบเร็วหรือเปล่า ถอยไหม
ไปตรงนั้น
ถามใจเธอดู และประเด็นคือเราหูหนวกไงเราจะทำอะไรผีพามบ่ได้เด้อ
ไปตรงนั้น
ตาล่าสังหารก็อยู่ข้างหน้าโอ้ยชีวิตข่อย สโคปก็บ่มี
ไปตรงนั้น
ทุกคนบอกพี่บ่นอะไรพี่ไปสิพี่ไปแล้วอ้า พี่มาแล้วพี่มาแล้วโอ้ยมันมาชาร์จเรา โอ้ทุกคนเออพี่กระโดดไม่ทันโอ้ my god ปืนที่ฉัน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เซ็ง เซ็งครับงานนี้บอกเลยว่าเซ็ง แต่ไม่เป็นไรเพื่อนเราเหรียญเยอะอยู่ทุกคนถ้าเพื่อนเราใจดี
ไปตรงนั้น
มีเมตตาต่อลูกไก่ตาดำๆอย่างเราก็น่าจะชุบนี่ไง คุณเพื่อนเบอร์หนึ่งใครก็ได้คุณเพื่อนบอก งั้นชุบเราหน่อยคุณเพื่อนชุบเรา <laughs> ใครก็ได้คนนั้นขอให้เป็นเรานะคะ เพื่อนบอกชุบแน่นอนมาถึงนี่แล้ว ไม่ชุบได้ยังไงอุ้ยแต่ศพเยอะจังตรงนี้ มันน่าอร่อยจังเลยอะคุณเพื่อน ส่วนตาล่าสังหารก็ช่างมันเถอะทุกคน ไม่เอาก็ได้ <laughs> ไม่ใช่อะไรมันอันตรายเกินไปแถวนั้นมันน่ากลัวนะคะ อุ๊ยอ้าแล้วทำไมคนคนนั้นที่โดนยิงต้องเป็นเราใครก็ได้ที่ไม่ใช่ดิฉัน เพื่อนดิฉันชุบดิฉันอยู่ตรงนี้ตั้งนานทำไมคุณไม่ยิงล่ะคะ ดิฉันเพิ่งเกิดนะคุณจะคุมกำเนิดดิฉันแล้วหรือ แล้วพี่ไม่ได้ยินเสียงไง เพื่อนก็อยู่ไกลโอ้ my god ชีวิต มีปืนนะเว้ย เดี๋ยววางไอ้วอลก่อนทุกคนเพื่อความอุ่นใจ ทำอะไรมันจะได้สะดวกนะคะ ลูกซองเอามา ถึงไม่ใช่ซองยาวแต่ก็เป็นลูกซองเราก็จะเอา เอาแล้วไปกลับมาที่เดิมทำไมเนี่ย ไม่ไป นี่เราจะออกทางนี้ หวังว่าไอ้นั่นจะไปแล้วนะ โอ้ยังไม่ไปทุกคน มันยังไม่ไปแล้วมันไม่ตายไง มันเอาอะไรทำเลือด เอาเดี๋ยวนะ โอ้ ไม่มีโมโคเหรอเมื่อกี้ คืออะไรอะทำไมจุดไม่ขึ้น หรือว่าพี่ตาถั่ววะ โวยวายแล้วจังหวะนี้ กรีดร้องค่ะ บอกเลยว่ากรีดร้อง เพื่อนบอกฉันชุบแล้วแกตาย อุ๊ย แล้วเพื่อนมา อย่าเพิ่งกดไลค์ก่อน อีกคนนึง เอาบ่ทัน มัน มันเป็นอะไรอะทุกคนกับการที่ไลค์มันต้อง delay อะคือมันส่งผลต่อเกมเหรอ จี เอ็ม ทำไมต้องปรับให้มันไลค์ช้า เดี๋ยวโอเคไม่เป็นไร เราจะไม่นอกเรื่อง เราจะลงกับเพื่อน ไอ้เมื่อกี้มันถึกเกินไป โอ้โคตรเสียดายเลย ถ้าพี่เห็นจุดนะ มันไม่ทันได้ตั้งตัวนะ บอกลอยมันเดี้ยงแน่ เว้ย แต่ถ้าเป็นซองยาวก็เดี้ยงอะช็อตเมื่อกี้พี่จะอัดให้หมดแม็กเลย <laughs> แต่ไม่มีวาสนาได้จับซองยาวอะดิประเด็นอะ ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเบอร์สี่ มีส้นกับคุณนะ มีส้นกับคุณ ดิฉันเห็นเมื่อกี้นะอ๋อ เป็นพุ่มไม้ นี่พลังแห่งสกา <laughs> ทุกคนรู้หมดว่าพี่เล่นสกาไก่ โอ้ my god พี่เล่นสกาไม่เป็นเท่าไหร่ทุกคน ไม่ใช่สกาดิ ฟาร์มาส เออ นั่นแหละ ฟาร์มาสสกานะคือของชอบ อุ้ย เปลี่ยนเป็นร้อยนัดแล้วกัน เล่นง่ายกว่าเยอะ เอาไหมเพื่อน ฟาร์มาสเวลสามเลยนะคุณ ใครก็ไม่จับ อู้เห็นละ เห็นละ เห็นละ เดี๋ยวพี่จะนั่งยิงเจาะหินให้ ระเบิดไปเลย มาดิ ออกมาดิ ไม่เข้าก็วงบีบนะคุณนะ ปับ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 อุ้ยดีดว่ะ ดุ๋ง เออ ล่วงล่วงไปหาดูปืนเขาก่อนทุกคน <laughs> ทุกคนบอกพี่จะฟาร์มยันวินาทีสุดท้ายเลยเหรอ ใช่ทุกคน พี่จะฟาร์มยันวินาทีสุดท้ายเลยล่ะ อุ๊ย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  พี่ไม่เข็ดทุกคน พี่ไม่เข็ด พี่จะเล่น พี่จะเล่นทรงควง พี่บอกร้อยพี่จะล้างแค้น อุ๊ย และเกมนี้รู้สึกเหมือนว่าเรา มีเปอร์เซ็นต์จะได้ที่หนึ่งนะ แต่เบอร์สองเราล่วงไปแล้วอะ ชุบไม่ได้นาย อุ๊ยอุ๊ยเนี่ยเนี่ยมันต้องมีคนวาร์ปทุกคนดูนะ นี่ร่างมันมาถึงนี่แล้วตัวมันจะไม่มาหรือไงล่ะ เออไอเราก็รอไปเถอะโอ้ยหลอกควายเขาบอก <laughs> โอ้ my god มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนคนไหนมันหลอกดิฉันอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ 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 my god โอ้ my god โอ้ my god เพื่อนเดี๋ยวนะทุกคนเขาอยู่ไหนอะ เขาตั้งไอ้วอเขาตั้งไอ้วอไอ้ไอ้ยอไอ้บ้าไอ้บ้าใจเย็นใจเย็นใจเย็น อู้เบอร์สี่ คุณอยู่ไหน เฮ้ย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  มาดิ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  เอ็ม โฟร์ นะเว้ยพลังแห่ง เอ็ม โฟร์ you know รู้จักปะ นี่เจาะบอกเลยว่าเจาะ อุ้ยเบอร์สี่เราดันเหรอคุณเอาจริงดิเดี๋ยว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  อย่าเพิ่งเข้านะใจเย็นให้ดิฉันครบก่อนสิ โอ้ยทุกคนแต่เพื่อนพี่ล้มนะ แล้วพี่อยู่ไกลอย่างเงี้ยเออ แล้วมีศัตรูด้วยไงเมื่อกี้น่ะ ได้ไหมเบอร์สี่เมียนมันได้ไหมน่าจะได้แล้วแหละทุกคน พี่จะเอาไอ้นี่ต่อ เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเหลือเหลือเหลือใครเหลือใครเหลือกับเบอร์สี่หรือเปล่า ไม่ไม่ไม่เหลือแล้ว น่าจะอยู่ตรงนี้แค่คนที่ฆ่าเพื่อนเราเมื่อกี้ เมียนมันเบอร์สี่เออ เป็นการชนะที่งงๆ <laughs> โอเคทุกคนไปละ